สบายดีพี่น้องยามแลงๆมาสุขุสุคนนะจ้าพี่น้องเอ้ย คอยละสะออนผักสะแงงพี่น้องเอ้ยพวก ผักสะแงงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมื้อนี้อ้นสิพา เอฟ ซี เลาะเบิ่งเฮ็ดแถวแคมน้องแล้วก็สิพา บ่เต้ไปเอาอันผักลกผักอีฮีนมาให้เป็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บผักอีฮีนเนาะมาให้เป็ดพี่น้อง บ่เต้เพิ่นยังไปเอากระต่ายพี่น้องเอ้ย มาแล้วเพิ่นก็สิซอยซอยให้เป็ดประมาณนี้แหละ เพิ่นล้างอ่างปลาว่านี่ อืมปลาเพิ่นก็พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันปลาน้อยๆเนี่ยมาซะเฮ้ย
ฮะ สั่งซิอ่าซิกเรลเนี่ยสั่งไอ้นอเนี่ยเอาให้
อืม
ปลากระเพียนกระเพียนไทย กับกระเพียนไทยเขาเลย
ถั่วดำปะ
ไป
เอาใส่กระตาไปเอากระตา
เอาถูกก็ได้ มาบึงเฮ็ดกับไปเอานั่นแหละ
ปะ มาพี่น้องไปเลาะไปเลาะ เมื่อไรจังเกลือเป็ดไก่กับไปเอาอันผักอันนี้มาแล้วก็ซอยซอย
ไก่อันนั้นขี่วัดอันนั้นมึงวัดเต็งมึงวัดแหล่ปุ๊บบริษัท
ไป
อย่างที่
เบิ่งพี่น้องเอ้ยผักสะแงงจะเบิ่งนี่ เกิดสกะโตหน้าเฮือนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย มันเกิดในนี่แหละในหน้าบ้านในข้างเฮือนนี่แหละ เอฟ ซี ว่าน้องอ้นคือบ่ลกมาปลูกแน่ค่ะในข้างเฮือนน่ะก็มี ข้างเฮือนนั่นเบื้องนั้นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ผักสะแงง
เอาเรื่องได้ยังวะเอาเรื่อง
อ้นก็เลยว่าโอ้ย บ่ปลูกมันก็เกิดนะพี่น้อง
นี่ว่านี่นี่เป็นบอกทางอย่างนี่นี่อย่างว่าท่านนี่ มีไหม
เขาสิย่างข้างๆ
นี่นี่ไหมมีไหม
ทางเขาเฮือนเฮาพี่น้อง
เท่เท่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นอันนะยาวไปเลย
พุ่นละยาวเขาไปฮอดเฮือนพุ่นล่ะ จึงบ่เปื้อน
โอ้ย
นางน้อยพี่น้องบ่ได้ไปนำมันพ่อกับแม่เพราะว่าสิเข้าโรงเรียนแล้ว ซักเครื่อง เรื่องมาหุงแล้วดกๆพี่น้องมาหุงซะแปง
ลึกน้ำหูเนาะ
ดกแท้ๆ ไปเก็บผัก
รอลิน เก็บพักรอลิน
เก็บผักมาให้เป็ดย่างเลาะเลยนี่
อันนี้คือน้ำลายอยากจ้างสี
คือเป็นอะไรเหลืองๆเลยเฮ้ยน้ำ
น้ำลาย
บวมน้ำได้นี่เนาะ
รวมน้ำ จะหน่อยน้ำ
ฮะไม่ยังนะ
กระป๋อม
เออตุ้ยกาเพิ่นไปหาอันหน่อไม้หรือหาเห็ดกับลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ดุเนาะ ได้บ่เฮ็ดปวกหั่น ได้กดตาบ่
ได้บ่ บ่ได้ ไปตลอดได้เพิ่นกับลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จะดอยจะดอย
ป้าน้ำในหนอง
เล็กเนาะ ปีนี้
บ่เห็นดนบ่เห็นลายมือแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาใหญ่นะปลาพวกที่บอกว่าปลาลอง
โอ้ป้าน้ำในหนองนี่ โอ้ขึ้นมาฮอดเทิงพุ่นล่ะ
ลึกมีปลา ปลา ได้ยังหน่อไม้ โอ้แกงเหรอ
หน่อไม้ยังได้บ่พอแกงแล้วว่ะ
มื้อหน้าพุ่นสิพาลงไปเอา
พ่อใหญ่พงมาขายข่อยอยู่วังแหละวัง
ไปเบิ่งบ่เฮ็ด อืม
มาเลาะต่อพี่น้องถามตุ้ยเป็นบ่เห็นเจ้าลายมือไปไส
โอ้ปลา
ข่อยเจ็บตาแล้วว่ะ ปลาใหญ่เว้ย
หน้าลงไปเบิ่งเบิ่งคลิปอีก คลิปนั่นแหละก็ปล่อย
พี่น้อง มี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาเลยดินน่ะ ถ้าว่าเราให้อันเฮ็ดน่ะเพิ่นว่าเฮ็ดอันน่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คันว่าเพิ่นให้เฮ็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคอกเนาะ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเป็นฟาร์มเป็ดหั้นนะพี่น้องแล้วก็ซื้อตะข่ายมาอ้อมแบบนี้
บ่นี่
บัดนี้เฮามัน
อ้อมเอาตัวนี้ก็ได้นี่อ้อมแต่ตัวนี้ เลี้ยงเลี้ยงไก่ อ้อมเอาแต่ตัวนี้นี่
อ้อมเนี่ยคันอ้อมก็
ดูเหนียวดูเหนียว
เอาพี่น้องย่างไปย่างมาพ่อเฮ็ดพี่น้อง นี่ หักเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดน่ะ เฒ่าแล้วนี่
เฮ็ดเสา
โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องให้เป็นเสื้อเลยเลยนี่
ไป
ป้าไก่เขี่ยหมดกำลังเป็นเหอะ นี่เด้กำลังเกิดนี่เด้พี่น้อง นี่นี่เด้อยู่ในนี่เฮ้ยแม่นบ่ นี่ นี่พี่น้องนี่เด้ กำลังเกิด มีแต่ห้อยไก่มาเขี่ย
ไก่เคีย มันคือเห็ดไข่เนาะ
นี่คือเห็ดไข่เห็ดอันนั้น ที่จริงมันเป็นเห็ดอันกระแป้งพี่น้องเอ้ยเห็ดดิน
อ๋อ
พาเขาเลาะมึงเห็ดนี่พี่น้องแล้วก็สิย่างไปเอาผัก มาให้เป็ดจะพูดเนาะพี่น้องอ้นกะ เพื่อนเฮาก็อยู่นี่พี่น้อง อ้นก็ย่างไปใกล้ๆนี่นะพี่น้องเนาะต่างออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย ต่างออกกำลังกายพี่น้องยามแลงเนาะตอนนี้ก็สี่โมง สี่โมงแลง สี่โมงห้าโมงยังตอนนั้นก็พอดีเผื่อเขาเอาเผื่อนะ ห้าโมงหกโมงก็พอดีได้เวลาเกลือเป็ดเกลือไก่
หมายยังวะ เบาแต่วะ
เจ้าเห็นหันเห็นนี่หาเก็บเหอะ
ปล่อยเป็นผู้แบบอนุรักษ์
มาถึงแล้วพี่น้องเลยป้าพี่น้อง
หน้าหน้าพักกันแย่งเหรอนี่
นี่ผักสะแงงพี่น้องโอ้ยเก็บเอาก็โอนกัน งามมาลีพี่น้อง อืม อืม แม่นหมดเลยนี่พี่น้อง ผักสะแงงเนาะ โอ้ โหพี่น้องโอ้ ชมาลายแท้อันนี้ ลายแท้พี่น้องเลย สะออนเลย อยู่ในข้างเฮือนกันนี่แหละพี่น้องงามงามในนี่แหละ เก็บเอาไปเข้าตู้ไว้พี่น้องเลย เอาไปใส่ต้มใส่แกง แบ่ห้อง เห็นน้องทองคนมาเก็บเลยเลยพี่น้อง งามมาเลย หอมหอม เบิ่งพี่น้องตัวนี้แห้งงามเนี่ย ใบใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนี่ งามแท้ๆพี่น้องพวกผักสะแงงนะ มีแต่ผักสะแงงมัดในทางนี้แม่นมัดนะ โอ้ไปหอดพวก โอ้โอ้ โอ้ แม่นมัดพี่น้องนี่ นี่ แม่นมัด แม่นมัดผักสะแงงเลยนี่ โอเต้เก็บผัก เก็บผักไปให้เป็ดพี่น้องเลย โอ้พี่น้อง ผักสะแงงเฮาป๊อตุ๊ โอ้ นี่ งามแท้ๆกินกับมะขาม กินกับมะขามหน่อยนี่เนาะพี่น้องเนาะงามอันนี้ มีบ่เฮ้ย หลายโพดพี่น้องเลย ผักสะแงงป้าตุ๊ โอ้มีแต่ กกใหญ่ๆแบบนี้เลย โอ้ ลกไปให้เป็ดพี่น้องเลยเท่าดำนี่มักขนาดได้น้ำนี่ มักขนาด บ่บอกก็ได้ข่อยลงเอง นี่นะ มักอะไร ลกเป็นกกเป็นกกขึ้นมาเลย เออ ไปเกลือกับหำมันกับประหยัดได้พี่น้องเอ้ย ไปนี่เขาก็ซอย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 แล้วก็ ให้กินแล้วก็อัดผสมกับหำบัดนี้ เลื่อมพี่น้องเอ้ย ให้บ่เต้ลกเอาหลายๆโลด อยู่ทางในให้ไปผุ่มคักพี่น้องเอ้ยทางใน
ว่าหอยยังหอยสลี่บ่หอยกระต่าย
หอยกระต่ายหอยนี่แหละเฮาไปต้มกินน่ะแซ่บนะ เอาโลดเฮ้ย เอาไปแล้วเฮาจะมาเอาใหม่พอแล้วพี่น้องเนาะเอาสำนี่ไปเกลือก่อนพี่น้อง เพราะว่าสับกันกับแหนแดงเนาะ สับกันพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็มาเอาอีกเพราะมันหลายพี่น้องเอ้ยไป วันนี้เฮาก็สิเดินทางกลับเมื่อเฮือนเฮาพี่น้องเฮือนเฮากับพู้นแล้ว
หลาย
อยากมืดเนาะ มืดเนาะพี่น้อง มืดเลยพี่น้องเอ้ย เอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้มีหยัง
พอดีบ่
ส้มเสี้ยว ต้นส้มเสี้ยว ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องลาไปก่อน